อันนี้จะสี่ทุ่มแล้วนะคะ อันนี้ที่ใส่ทีวีค่ะ อันนี้ครัวของเรา มาดูอันนี้มัน อันนี้เป็นตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ถ้าเราจะปิดไฟเราก็ปิดไฟ ปิดไฟตัวนี้ เปิดไฟตัวนี้ ปิดไฟตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ ประมาณนี้ สปอตไลท์ เราจะไปข้างนอกกันค่ะ จะสี่ทุ่มแล้ว นี่ค่ะ ข้างนอก จะสี่ทุ่มแล้วนะคะเนี่ย สี่ทุ่มก็ประมาณนี้ค่ะ เพิ่งออกจากซาวน่ามานะคะ ออกจากซาวน่ามา ออกข้างนอกเย็นๆ เสียงนก ปิ๊บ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  นี่ค่ะ ก็เสียงน้ำเสียงลม เราก็เก็บของเข้าเข้าค่อนข้างจะหมดแล้วค่ะ พรุ่งนี้เราทานอาหารเช้าเราก็กลับเข้าเมือง นี่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะสี่ทุ่มนะคะทุกคน อันนี้คือทรายนะคะ ที่ในแกลลอนคือทราย เอาใส่ในเรือ เอ่อ คายักอะ มัน มันเบาก็เลยให้มันถ่วงน้ำหนักให้มัน เรือมันไม่แกว่ง นี่ค่ะทั่วไป มันสวยมากค่ะ ถ้า ถ้าต้นหญ้าต้นดอกไม้ยังไม่ขึ้น กลับมาอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะขึ้นหมดแล้วแหละ อันนี้เวลาจะสี่ทุ่มกว่าแล้วค่ะ อันนี้คือเรานอนตรงรถบ้านนะคะ คืนนี้ ญาติมาแล้ว เขากำลังสร้างบ้านอยู่ <laughs> ทำห้องนอน รอลูกเมียเข้ามา ตอนโรงเรียนปิด ตอนนี้เข้ามาก่อน ต้องมาซ่อมเยอะ เพราะเขามีลูกสามคนเล็กๆด้วย อืม นี่ค่ะทั่วไป วันนี้เราเดินออกกำลังกายหลายรอบค่ะเข้าป่า แต่เข้าป่าเข้าไปในป่านะมันยังไม่ละลายนะคะ ถนนเราก็เดินกลับมา สภาพสี่จะสี่ทุ่มแล้วนะคะ น่าจะสี่แล้วล่ะ ประมาณนี้ เพื่อนๆที่ติดตามก็อาจจะเห็นลงคลิปเยอะนะคะ เพราะว่าปู่กับย่าจะได้ดู เราทำ YouTube เพื่อความสุขล้วนๆค่ะ แล้วก็เก็บภาพ เส้นทางของชีวิตเรา เอาไว้ดูตอนแก่ ย่าปู่ชอบดูมาก แต่เขาฟังบอกเขาฉันฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องฟังเลยบอกก็ดูภาพเอาดูฝั่งโน้นนะคะ หิมะยังเยอะอยู่ ฝั่งโน้นเอ่อเป็นคนสต็อกโฮล์มมาซื้อนะคะ เขาเกษียณแล้ว เขาซื้อราคาถูกด้วย เข้ามาแค่ มาที่นี่แค่ฤดูร้อน สองสาม เดือน เขาก็กลับไปที่สต็อกโฮล์ม เขาอายุมากแล้ว เห็นว่าเขาจะขาย เพราะเขามาปีละครั้งค่ะ เป็นผู้ชาย อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ไปเอาน้ำมาดีกว่า มาน้ำมาดื่ม จะเข้านอนแล้วค่ะ ตอนนี้ผมเปียก ออกจากซาวน่าก็เลยมาตากลม ให้ผมแห้งเสียงลม เสียงน้ำ นี่ค่ะประมาณนี้ ฝั่งนู้นก็เป็นญาตินะคะ ข้างนอกนี่สว่างนะคะ เดี๋ยวเปิดนี่ให้ดู นี่ค่ะ เวลาเราไปกับรถบ้านนะ ส่วนมากจะใช้วัสดุที่เราสามารถทิ้งเลยเป็นกระดาษ ประหยัดน้ำในการล้าง ง่ายๆ ก็ฝากคำว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะ ทุกคน